สวัสดีทุกคนครับผมตอนนี้อยู่กับรายการสนทนาภาษานิวผมรายการที่มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารของสโมสรนิวคาสเซิลและสถิติต่างๆที่น่าสนใจผม วันนี้ครับเก็บตกหลังเกมที่เรียกว่า ถึงแม้จะเป็นฟอร์มการเล่นที่ไม่ได้ดีที่สุด แต่ก็ได้ 3 แต้มกลับออกมานะครับ ก็ หลังจากที่นิวคาสเซิลบุกไปชนะเลสเตอร์ถึงคิงพาวเวอร์ผมด้วยสกอร์ 3-0 นะครับผม เป็นเกมที่เรียกว่า ไม่ได้เป็นฟอร์มที่ดีที่สุดของนักเตะแล้วกัน แต่ถือว่า ทำได้ตามเป้านะก็คือการคว้า 3 แต้มออกมาให้ได้ แต่ก็ใจหนึ่งก็รู้สึก สงสารเลสเตอร์ทุกคนคือ ในลีกนี่ยิงล่าสุดเดือนมกราแล้วคือตอนนี้เดือนเมษาแล้วคนก็ประมาณเกือบ 3 เดือนแล้วคนที่ เลสเตอร์ไม่สามารถยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้ผมใจหนึ่งก็ จริงๆเกมนี้ผมอยากให้เลสเตอร์ยิงสักหนึ่งลูกก็ยังดีคนเพื่อเป็นแรงกำลังใจในการเล่นนัดต่อๆไปนะแต่พอ กระสุนมันฝืดตลอดอะแล้วเกมรับมันก็พอเสียก็ โอกาสสูงมากนะคนที่เลสเตอร์อาจจะต้องไปเริ่มใหม่ที่แชมเปี้ยนชิพนะอ่ะอันนี้ก็ขอนอกเรื่องไปทางเลสเตอร์นิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นทีมของคนไทยนะผมก็ ขอพูดหน่อยนะครับผม ก็เรียกว่าถ้าเลสเตอร์ ไม่ฟอร์มไม่ดีขึ้นแบบนี้ ฟอร์มยังอยู่แบบนี้เสียประตูทุกนัดแล้วเกมรุกอีกไม่ได้บอกเลยว่าก็คงต้องไปแชมเปี้ยนชิพจริงๆนะครับสำหรับเลสเตอร์เนาะ อ่ะเรามากลับเข้ามาสู่เรื่องของสโมสรเราดีกว่าผมก็ เรียกว่าเป็นเกมที่ฟอร์มดีแล้วก็ฟอร์มยอดเยี่ยมนะผมกับทางด้านของนิวคาสเซิลนะแต่อย่างแรก คือรายชื่อเรื่องตัวจริงในเกมนี้ก่อนนะผมก็เรียกว่า น่าจะเป็น line up ที่ แบบทุกคนเดาได้อยู่แล้วผู้รักษาประตูผมนิกโป๊ป แบ็กซ้ายลิฟาเมนโตแบ็กขวาเคียร์ชิปเปียนะผม เซนเตอร์เป็นแดนเบอร์จากคู่กับฟาเบนแชร์3ตัวกลางโจลินตันโตนาลี่ บูโน่3ตัวบนครับปีกซ้ายฮาวิบานเจอทีมเก่านะวันนี้แล้วก็ จาคอบเมอร์ฟี่ส่วนหน้าเป้าคืออีซักนะครับก็เรียกว่า เป็นชุดที่ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็เป็นตัวหลักๆแล้วช่วงนี้นะครับผมก็เรียกว่าเป็นเกมที่ เปิดมา2นาทีแรกเอาเลย 1-0 นะผมก็เรียกว่าโอ้โห เมอร์ฟี่นะผมจัดเข้าไป ก็พอมันนำตั้งแต่2นาทีแรกปุ๊บโมเมนตัมทุกอย่างมันก็ มาทางฝั่งของเราหมดเลยนะครับผมก็เรียกว่า นิวคาสเซิลก็ได้โอกาสอะไรหลายๆอย่างเยอะมากผมแล้วพอมันลูก 2-0 มาเร็วตั้งแต่ประมาณช่วงไม่ถึง10นาทีอ่ะ ก็ 2-0 แล้วทุกคนก็เรียกว่าแบบ พอมัน 2-0 ตั้งแต่ช่วง12นาทีแรกอ่ะ เกมมันก็แบบห่างแล้วอ่ะ ห่างที่นี้หมายความว่าแบบ แผนการเล่นรูปเกมอะไรต่างๆคือนิวคาสเซิลได้ครองบอลบุกตลอดผมอาจจะมีบางจังหวะบ้างนะทุกคนที่เลสเตอร์ได้บุกมาแต่ก็ ไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรขนาดนั้นผมแล้วก็กองหลังเราก็ช่วยกันได้ดีนะคนนี้ แล้วก็ลูก 3-0 ก็มาจากฮาวิบานแล้วผมเป็นการกดประตูใส่ทีมเก่าฮาวิบานก็ไม่ดีใจมากนะผมก็ถือว่าให้เกียรติเนาะ แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ที่ผม 3-0 ส่วนครึ่งหลังเนี่ย โคตรง่วง ครึ่งหลังโคตรง่วงเลยทุกคนคือแบบ เป็นเกมที่ ไม่ได้มีพิษสงไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่เลยสำหรับครึ่งหลังของนิวคาสเซิลนะคือพอถอดพวกตัวหลักๆออกไปอ่ะ ก็เรียกว่าสำรองเราก็ แทนที่ไม่ได้เลยนะผมการจบสกอร์ก็ไม่ค่อยได้แต่ก็เข้าใจดีฮาวว่า ก็เก็บตัวหลักไว้เนาะเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้วันอาทิตย์นี้ผมจะต้องเล่นเจอกับแมนยูนะก็เรียกว่าเล่นในบ้านด้วยแล้วก็เป็นเกมใหญ่ด้วยนะผมก็ไม่มีใครยอมใครแน่นอนนะผมสำหรับการเจอเกมนี้เนาะก็ เข้าใจครับที่ต้องพักตัวหลักไปเนาะ แต่สุดท้ายผมนิวคาสเซิลก็ตามเป้าหมาย3แต้มแล้วก็ แน่นอนผมจบเกมนี้เราทะยานสู่ top five นะครับผม โดยที่คะแนนเท่ากับเชลซีนะแต่ว่าลูกได้เสียแย่กว่านะผม ส่วนเรายังเหลือเกมตกค้างหนึ่งนะทุกคนซึ่ง มีโอกาสสูงมีโอกาสแซงขึ้นไปถึงอันดับ4เลยผมแล้วก็ถ้าฟอเรสต์พลาดเนี่ยเรามีโอกาสสูงถึงอันดับ3ได้เลยนะทุกคนก็เรียกว่า โอกาสมันอยู่ที่มือเราแล้วอย่าพลาดแค่นั้นพอผมสำหรับนิวคาสเซิลนะโอกาสที่จะได้ไป UCL ก็คือมันสูงมากๆขอแค่อย่าประมาทแล้วก็อย่าพลาดแค่นั้นเลยนะครับผมสำหรับนิวคาสเซิลนะ ส่วนในเกมนี้นะครับผมผู้เล่นที่ผมมองว่าเป็น man of the match เลยก็คงต้องเป็นจาคอบเมอร์ฟี่นะครับผม2ประตู ในเกมนี้ ตั้งแต่ 12 นาทีแรก มีส่วนสำคัญที่ทำให้วันนี้เกมของนิวคาสเซิลไม่ยากแล้วก็เป็นงานเบาด้วยนะครับผมทำให้เก็บ3แต้มได้อย่างง่ายดาย ส่วนเรื่องของ stat นะผมแน่นอนว่าหลังจากการชนะนี้ทำให้นิวคาสเซิลชนะมาแล้ว4นัดติดต่อกันนะทุกคนก็เรียกว่า ฤดูกาลนี้ถือว่าทำฟอร์มได้ค่อนข้างสุดยอดมากนะผมสำหรับนิวคาสเซิลมีช่วงที่ชนะได้ถึง9นัดแล้วก็ตอนนี้กำลังจะ เริ่มสร้างต่อไปผมว่าฤดูกาลนี้จะสามารถชนะติดต่อกันได้กี่นัด อีกสถิติหนึ่งที่น่าสนใจทุกคนสำหรับนิวคาสเซิลก็คือเป็นเรื่องของเกมเยือนนะ ฤดูกาลนี้ทุกคนนิวคาสเซิลชนะเกมเยือนไปแล้วถึง8นัดด้วยกันนะซึ่ง รวมถึงนัดล่าสุดเนี่ยนับรวมนะผมในนัดที่เราบุกไปชนะเลสเตอร์นะก็ทำให้นิวคาสเซิลมีโอกาสที่จะสามารถทำลายสถิติชนะเกมเยือนได้นะ มากที่สุดในหนึ่งฤดูกาลโดยฤดูกาลที่ทำได้มากที่สุดก็คือปี 93-94 แล้วก็ปี 2001-2002 นะทำไว้ที่ 9 นัด ซึ่งฤดูกาลนี้นิวคาสเซิลเหลือเกมเยือนอีก3นัดนะทุกคนซึ่ง เรามีสิทธิ์ทำลายสถิติได้อยู่นะ ในการไปเยือนแอสตันวิลล่าเยือนไบรตันและเยือนอาร์เซนอลนะผมก็ เป็น3เกมที่หนักเหมือนกันนะแต่ถ้าทำได้จะสร้างสถิติใหม่ของสโมสรทันทีนะครับผมก็เรียกว่า เป็นเกมที่ค่อนข้างมั่นใจมากสำหรับนิวคาสเซิลของเรา นัดต่อไปครับผมจะเล่นเจอกับแมนยูนะก็เรียกว่าเป็นศึกศักดิ์ศรีสำคัญเลยนะผมแต่ก็มองว่า นัดนี้ก็ต้องพยายามเล่นให้เต็มที่ที่สุดนะครับผมเอาว่าคลิปวันนี้หมดก็ขอมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ก็ดีมากเลยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปของวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ